สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานหลายวันเลย วันนี้นะคะ มาเจอกับปุ๊กอีกแล้ว วันนี้ปุ๊กเพิ่งเลิกงานมานะคะ ตอนปุ๊กเลิกงานห้าโมง วันนี้ปุ๊กเลิกงานห้าโมงนะคะ กลับมาบ้านมาทำอาหารทำอะไรให้แพทริกกับดารอนแล้วก็คุณอู๊ดนะคะ ตอนนี้เวลาที่เยอรมันหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีแดด แดดยังแรงอยู่นะคะ แดดจะมีแดดไปถึงสี่ทุ่ม ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่ม ปุ๊กรู้สึกง่วงมาก ตาปุ๊กจะหลับ เพราะว่าปุ๊กตื่นตั้งแต่ตีห้า ปุ๊กตื่นตีห้าทุกวันเลยค่ะช่วงนี้ แล้วก็นอนไม่เต็มอิ่ม พอพอตกประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ย ปุ๊กจะเริ่มแบบง่วงมากๆเลย ปุ๊กก็เลยหาอะไรทำ วันนี้ปุ๊กก็เลยว่าจะมาอัดคลิป พูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี สักหน่อยนะคะ เพราะว่าปุ๊กไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแหละ ก็ไม่ได้ลงคลิปสักทีนะคะ มัวแต่ทำงานงานยุ่งแล้วกลับมาก็เหนื่อย <laughs> วันนี้ปุ๊กจะมาพูดถึง พ่อของลูก ปุ๊กจะมาอัปเดตว่า พ่อของลูก เรื่องพ่อของลูกนะคะ แฟนเก่าของปุ๊กนะคะ ถ้า เอฟ ซี คนไหนที่เพิ่งจะมาติดตามปุ๊กนะคะ ช่วงหลังๆนี้ แล้วก็ยังไม่ได้รู้ว่า ประวัติของปุ๊กเป็นยังไง แล้วก็ลูกเป็นลูกใครอะไรยังไงอย่างเงี้ย เพราะว่ามี เอฟ ซี บางคนนะคะ เขาก็ไม่รู้จริงๆ เขาก็คิดว่าเด็กๆอ่ะเป็น ลูกครึ่งเยอรมัน แล้วก็มาเกิดที่นี่ ทำไมถึงพูดไทยแบบ ทำไมถึงพูดไทยชัดจังอะไรอย่างเงี้ย น่ารักจังเลย พูดไทยชัดจัง คือจริงๆแล้วเด็กๆเขาไม่ใช่ ไม่ได้เกิดที่เยอรมันนะคะ ตอนนี้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่เนาะ ที่ยังแบบ ยัง ยังไม่ได้กลับย้อนไปดูคลิปต้นๆอะไรอย่างเงี้ย อยู่ดีๆทำไมมาพูดถึงแฟนเก่า <laughs> ปุ๊กจะบอกว่าขาดการติดต่อกับเขาไปนานมากค่ะ ปุ๊กมีปัญหากันตั้งแต่ปุ๊กทำคลิปนู่นแรกๆต้นๆเลยที่ว่าปุ๊กจะเอาเงิน เอ้ย ปุ๊กจะเอาลูกมาที่เยอรมัน แล้วก็มีปัญหากันเรื่อง แบบ แย่ง แย่งกันอะ แย่งชิงลูกกันอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วปุ๊กก็ตกลงกับเขา เอ่อ เรื่องลูกลงตัวนะคะ ก็คือเขาก็ไม่ได้ไปทำอะไร ไม่ได้ไปทำอะไรปุ๊ก ตอนนั้นก็คือเถียงกันทะเลาะกันด้วยความที่แบบ เขาก็คงยังตัดไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ย ยัง พะวงหน้าพะวงหลังอยู่ อยาก อยากได้กับ อยากได้ครอบครัวคืนไปอะไรอย่างเงี้ย อยากจะให้ไปเริ่มต้นใหม่ แต่ว่ามัน มัน มันไม่ได้แล้วนะทุกคน ปุ๊กมีครอบครัวใหม่ ปุ๊กแต่งงานใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่างมีชีวิตใหม่ ก็เลยมีการทะเลาะอะไรกันแบบ หลายครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่พอ พอช่วงเวลาหนึ่งที่มัน พอเวลามันผ่านไปเนาะเวลามันผ่านไปมันก็ มันก็เข้าใจอะไรมากขึ้นมันทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ต้องคิดถึงอนาคตของลูกปุ๊กไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเขาไม่เคยแม้แต่จะขอเงินเขาแม้แต่บาทเดียวปุ๊กก็ไม่เคย แปดปีที่ปุ๊กเลี้ยงลูกของปุ๊กมาคนเดียวนะคะปุ๊กเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะก่อนที่ปุ๊กจะมาเจอพี่อู๊ด ก็ล้มลุกคลุกคลานแบบว่า แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบ อึดเป็นผู้หญิงที่อึดเหมือนกันก็คือทำทุกอย่างได้เพื่อลูกหมดแต่แต่ปุ๊กก็ดูแลลูกได้ดี ทีนี้ปุ๊กจะมาเล่าเรื่องของเขา อยู่ดีๆเขาก็โทรมานะคะเมื่อ อาทิตย์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อยู่ดีๆเขาก็โทรมาซึ่งปุ๊กไม่เคยบล็อกเขาเลยนะคะแต่เขาบล็อกปุ๊กไปตั้งแต่ทะเลาะกันล่าสุดโอ้โหเป็นปีแล้วค่ะทุกคนโอ้เป็น โอ้หลายปีหลายปีมากประมาณสองปีได้ไหมสองปีสามปีช่วงที่ปุ๊กทำคลิปตอนนู้นอ่ะเพื่อนๆ เกือบสองปีเนาะช่วงโคโรนาค่ะ โคโรนา แล้วทีนี้ก็ไม่ได้ติดต่อเขาเลยเขาก็บล็อกปุ๊กไปเพราะว่าปุ๊กก็โมโหปุ๊กก็ด่าเขาไปเละเลยทะเลาะกันปุ๊กก็เลยด่าเขาไปเละเลยทีนี้ก็เลยไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้คุยกันนะคะ แล้วอยู่ดีๆเขาโทรมา โทรมาปุ๊บ ปุ๊กนี่แบบว่าแทบช็อกเลยทุกคนปุ๊กไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ไม่ใช่แบบนิสัยหรืออะไรนะ <laughs> หน้าตาค่ะทุกคน หน้าตาปุ๊กรู้สึกสงสารเขามากเลยปุ๊กเห็นเขา ทุกวันนี้เขาก็ยังไม่มีครอบครัวนะทุกคน พ่อปู่คุณปู่เสียแล้ว เขาเคยสัญญากับปุ๊กไว้ว่า เขาอยากจะเจอลูกถ้าเกิดพ่อพ่อเขาเสียเขาดูแลพ่อเขาแล้วพ่อเขาเสียแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้มีโอกาสเจอหน้าลูกเพราะว่า ก็เขาก็ยังไม่ได้ลงไปเมืองไทยจะลงไปหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้ลงไปก็เลยคาดกันตลอด แล้วทีนี้ช่วงที่ปุ๊กลงไป ทำเรื่องวีซ่าลูกลงมาเขาก็รู้ว่าลูกลงมาอยู่เยอรมันแล้วนะคะตอนนี้ แล้ววันนั้นบังเอิญเขาโทรมาปุ๊กก็บอกแพทริกกับดารอนว่า พ่อแท้ๆเขาโทรมาอะไรเงี้ยเขาอยากจะคุยด้วยไหม พ่อเขาอยากเห็นหน้าลูกเพราะว่าไม่ได้เจอหน้าลูกนานมากเจอแต่รูป แล้วทีนี้ แพทริกเขาก็ไม่อยากคุยแพทริกไม่อยากคุยแต่ดารอนเนี่ยยังมี say hi say hello แบบเปิดกล้องเขาบอกให้ทางนู้นเปิดกล้องทางนู้นก็เปิดแล้วเขาก็แบบอุ้ยตกใจแบบ นึกออกไหมคะทุกคนแบบเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าพ่อแท้ๆของตัวเองเลยเพราะว่าดารอนเกิดปุ๊บ ดารอนเกิดก็คือเราเราแยกกันเพราะตอนนั้นที่เขากลับ กลับประเทศของเขาไปช่วงนั้นดารอนกำลังแบบ กำลังหัดนั่งอะทุกคนกำลังหัดนั่ง ก็ตั้งแต่เขาบินตอนนั้นไปปุ๊กก็ตัดตัดขาดกันเลยก็คือไม่เจอกันอีกเลยนะคะจนทุกวันนี้ก็ แปดปีแล้วเนาะดารอนดารอนเก้าขวบก็แปดปีแล้วที่ ไม่ได้เจอหน้ากันแปดปีกว่า ไม่เคยเจอเขาเลยแล้วเขาก็เปลี่ยนไปมากเขาน่าสงสารมาก ปุ๊กไม่ได้แบบว่า ปุ๊กก็ถามว่าตอนเวลาทะเลาะกันปุ๊กก็โกรธโกรธที่เขาไม่ โกรธที่เขาใจดำที่เขาไม่เลี้ยงดูลูกแต่ก็ยังมีความสงสารอะเพื่อนๆสงสารเวทนาเวทนามากกว่า เพราะว่า คนมันเคยอยู่เหมือนเพื่อนเหมือนอะไรกันที่ทะเลาะกันแล้ว พอวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราให้อภัยอะไรเงี้ยมันก็จะ มันก็จะไม่สามารถที่จะเกลียดลงคอเพื่อนๆมันสามารถที่จะคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่มาทำร้ายเราหรือว่าเขาไม่ต้องการมาแบบเอาชนะเราในทางที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ปุ๊กก็เลยบอกกับลูกว่าเออไหนๆเขาก็เป็นพ่อเขาแค่อยากเห็นหน้าเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยากจะอะไรเลย ดารอนก็ say hello แล้วก็แบบ พอ say hello เสร็จเขาก็แค่นั้นเขาก็คือไม่ได้มีความรู้สึกผูกพันอะไร เพราะเขาก็รักรักพี่อู๊ดมากก็คือแม้แต่ผู้ชายคนอื่นมองแม่ก็มองไม่ได้คือต้องฟ้องพ่ออย่างเดียวฟ้องป๊าป๊ามา เออมีคนมองแม่อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ห้ามคุยนะอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็เหมือนกับตามใจแม่เพราะแม่บอกเออ say hi อะไรเงี้ยเขาก็ hi เขาก็เห็นหน้าทางนู้นก็เห็นหน้าเขาก็น้ำตาไหล ทางนู้นเขาเห็นหน้าลูกเขาก็แบบ น้ำตาไหลสงสัย ไปนั่ง คิดได้เขาบอกว่า เธออย่าเพิ่งกดวางนะคือให้อภัยฉันหน่อยอะไรเงี้ยฉันคิดได้แล้วฉันรู้สึกผิดแล้วอะไรเงี้ย รู้สึกผิดมาไม่รู้กี่ปีแล้วทุกคนแต่ปุ๊กก็ได้แต่ฟังฟังแล้วก็โอเค คือปุ๊กก็ไม่อยากทำร้ายจิตใจเนาะนานๆทีเขาโทรมาอะไรเงี้ยก็โอเคให้คุยแค่นั้น ส่วนแพทริกคือเขาไม่เอาเลยแพทริกเขาบอกว่าแบบมามาวางสายเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย ถ้าไม่วางนะจะไปฟ้องป๊าป๊าว่า แม่แอบคุยกับผู้ชาย <laughs> คิดว่าลูกพูดเล่น ป๊าป๊าเขาทิ้งขยะอยู่ข้างล่างบ้านพากันวิ่งทั้งพี่ทั้งน้องวิ่งลงไปวิ่งลงไปข้างล่างไปฟ้องพ่อว่ามีผู้ชายโทรมาหาแม่โอ้ยเพื่อนๆแล้วณระหว่างนั้นเขาก็กำลังคุยเรื่องสำคัญอยู่ เขาก็บอกว่าเธอช่วยฟังฉันสักนิดนึงคือตอนนี้ฉันขอโทษทุกอย่างที่ผ่านมาฉันขอโทษ แล้วก็ฉันไม่ขออะไรมากฉันให้ลูกเธอไปแล้วเธอเลี้ยงดูลูกได้ดีมากแฟน แฟนใหม่เธอเลี้ยงลูกได้ดีมากฉันดีใจกับเธอด้วยที่เธอได้มี แบบชีวิตคู่ที่ดีแล้วก็เจอผู้ชายที่ที่ดีฉันอาจจะไม่ดีพอสำหรับเธอแต่ว่า ฉันก็เป็นเพื่อนเธอได้เธอเธอยังเป็นเพื่อนที่ฉันรักเสมออะไรเงี้ยเขาก็ยังเขาก็พูด ไม่รู้มา อีท่าไหนนะทุกคน ไม่รู้คิดอีท่าไหนได้เพราะเขาไม่คนไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคกับสติเขาสักเท่าไหร่ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคถ้าโทรมาแล้วไม่มีเรื่องไม่ไม่มาทำให้เรา ป่วนประสาทก็โอเคเราก็โอเคเราก็ฟัง แล้วเขาก็เลยบอกว่าฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกเธอ เรื่องนี้ฉัน มาคิดดูแล้วฉันรู้สึกผิดมากที่ฉันไม่เคย take care ดูแลลูกเลยแต่สิ่งนี้ฉันจะ ฉันจะ เขาเรียกอะไรอะ รับผิดชอบ รับผิดชอบ ลูก ด้วยการที่แบบว่าให้อะไรบางอย่างหรือเขียนอะไรบางอย่างให้ เพราะว่า เขามีชีวิตอยู่ได้แค่ห้าปีนะคะเหลือได้อีกแค่ห้าปีเพราะว่าเขาเป็นมะเร็ง เขาเป็นมะเร็งแบบ ขั้นที่สามแล้วนะคะเป็นมะเร็งเอ่อเขาเรียกอะไรนะ มะเร็ง หลอดลมหรืออะไรอะ มะเร็งปอดมะเร็งปอด เพราะว่าเขาเป็นอัสมาเขาเป็น โรคหอบเป็นตั้งแต่เด็กเลยเหมือนดารอนก็เป็นโรคหอบเป็นเหมือนพ่อเขา แล้วเขาก็ไอตลอดเวลาช่วงประมาณเมื่อตอนที่เขาอยู่กับปุ๊กเขาก็ไอออกเลือดเลือดออกตลอดเวลา จนทุกวันนี้เขาไอเยอะมากแล้วเขาอายุมากแล้วเขาก็หอบก็ยังอยู่ ไอไอไอจนแบบว่ามันไปตรวจล่าสุดก็คือไปเจอมะเร็งปอดทุกคน ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ไอเยอะมากแล้วทีนี้เขาบอกว่าหมอบอกว่าเขามีชีวิตอยู่ได้อีกห้าปีแล้วเขาโทรมมากค่ะทุกคนหัวก็ขาวหนวดขาว เป็นคนละคนไปเลยปุ๊กไม่น่าเชื่อว่าปุ๊ก นั่นคือแฟนเก่าของปุ๊กอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือพ่อของลูกลูกก็ยังไม่เชื่อลูกเห็นแล้ววิ่งหนีอะทุกคน ปุ๊กก็ยิ่งสงสารเขาไปใหญ่เพราะว่าเขาโดดเดี่ยวเขาไม่มีใครเขาอยู่คนเดียว เขาไม่มีคนแบบไม่ไม่มีคนใหม่ เขามาขอปุ๊กว่าให้เขาเป็นเพื่อนแล้วก็ ให้เขาได้อยู่ดูแลลูกเพราะว่าเขาประมาณว่าเขาอยากเห็นลูกแบบเติบโตอะไรอย่างเงี้ย และนี่คือสิ่งสุดท้ายที่เขาแบบจะให้ลูกได้ตอบทดแทนสิ่งที่เขาที่ผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ย คุยยังไม่ทันจะรู้เรื่องหรอกค่ะเพื่อนๆปุ๊กก็ตัดสายทิ้งไปเพราะว่าแพทริกกับดารอนวิ่งไปฟ้องป๊าป๊าว่า <laughs> มีคนโทรมา มีผู้ชายโทรมาคุยกับแม่ แล้วทีนี้พี่อู๊ดเขาก็เข้าใจนะคะเขาไม่เคยว่าอะไรที่ปุ๊กยังคุยกับคนนั้นแฟนเก่าอยู่เพราะว่า เราอยู่ด้วยกันเขาจะรู้ว่าปุ๊กเป็นคนยังไงปุ๊กไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบว่าเลาะแหละคือแบบ เขาเรารู้กันนะคะทุกคน เขายังให้ปุ๊กคุยอยู่เพราะว่าปุ๊กยังมีเรื่องสำคัญต้องต้องคุยกับ แฟนเก่าอยู่ กับเรื่องลูกเรื่องบ้านเรื่องมรดกของปู่อะไรทุกอย่างอย่างเงี้ยที่ปู่มอบ ให้เขาดูแลอะไรเงี้ยแล้วก็ คือจริงๆแล้วปู่เขาให้ให้ปุ๊กเป็นคนดูแลให้ให้ลูก แต่ปุ๊กไม่ได้ไปอยู่เซ็นรับมรดกจากปู่ แต่เขาไม่ได้ให้เป็นเงินทองหรืออะไรอย่างนี้เขาให้เป็นที่ เขาแบ่งล็อกให้หลานคนละหนึ่งล็อกก็คือเอาไว้สร้างบ้าน แล้วทีเนี้ยเขาเขียนกำกับให้ปุ๊กเป็นคน ไม่สามารถขายได้ แต่คือให้ ที่อยู่เป็นที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือปู่เขาเป็นคนเขียนพินัยกรรมไว้ ทีนี้ปุ๊กก็ยังต้องติดต่อกับพ่อของเขาอยู่ แล้วเขาก็ต้องการที่จะ รับผิดชอบตรงนี้ อันนี้เขาก็ เป็นคนที่แบบว่าไอ้เรื่องนี้คือเป็นเรื่องจริงนะคะทุกคน ที่ผ่านมาที่เขาไม่ดูแลหรือไม่ support ลูกนี่ก็คือว่าเขาก็คงจะคิดอยู่แล้วว่า เรามีทรัพย์สินที่เมืองไทยที่ <coughs> ที่เคยซื้อร่วมกัน แต่ว่าเป็นชื่อของปุ๊กนะคะ ปุ๊กก็ ก็ยังแบบเขาก็ยังคิดว่าปุ๊ก ได้ตรงนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย เหมือน ก็มีความแค้นด้วยอะไรด้วย และอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ได้มีงานทำ คือไม่มีความรับผิดชอบตรงนี้ แต่ว่าเขาจะ ให้เป็นชิ้นเป็นอัน เหมือนกับลูกทุกคนที่ได้กับเขาไป ก็ทุกคนก็ได้เหมือนกันหมด แต่ว่าจะไม่ได้เงินเดือน จะไม่ได้แบบการ support เลี้ยงดูแบบนี้ เขาจะใจดำตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เขาไม่สามารถที่จะให้เงินเดือนทุกเดือนได้ เพราะว่าตัวเขาเองเขาก็แบบ ไม่ได้ทำงานแบบเหมือนพี่อู๊ดอย่างเงี้ย คือเขาทำ คือมันมันติดตรงที่ว่า เขาไม่สามารถที่จะโอนเงินให้ใครได้ เพราะว่าเขา แอบทำงานอะเพื่อนๆเข้าใจเข้าใจไหมถ้าใครที่อยู่เมืองนอกจะรู้จะรู้ว่าทำไม เพราะว่าการที่ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องอะ เงินออกต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างลำบาก มันค่อนข้างยาก เพราะว่าจะโดนรัฐบาลจับผิดได้นะคะ ถ้าคุณกินเงินอะไรก็แล้วแต่ของรัฐบาล ตราบใดถ้าคุณมีเงินเดือนปุ๊บแล้วส่งออกส่งไปเลี้ยงดูใครอะไรเงี้ยก็คือก็จะโดนอะไรเงี้ย ปุ๊กไม่เคยเรียกร้องค่าเลี้ยงดูหรืออะไรจากเขาหรอกค่ะ แต่ปุ๊ก อยากให้ไม่อยากให้ลูกเกลียดเขา แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้น เพราะตัวเขาเอง เขาไม่สามารถที่จะเป็นพ่อที่ดีได้ เขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงให้ลูกรักเขาแล้วก็อะไรเขาอะไรเงี้ย แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะ แต่เขาก็ยอมรับได้นะคะว่าเออมันมันมันสายไปแล้ว มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว มันขอโทษตอนนี้หรือจะมาปรับตอนนี้ก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่า ตอนนี้ลูกคือ เขามีพ่อของเขาแล้วเขาก็รักพ่อของเขามากแล้ว ก็คือ พ่อตรงนั้นก็คือจบไป ก็คือไม่มีอะไร จะมาเรียกร้องอะไรได้แล้ว คือมันสายไปแล้ว มีก็คือ ต้องตอบแทน <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ต้อง ต้องแสดงความรับผิดชอบ แปดปีที่ผ่านมาก็ต้องแสดงความรับผิดชอบให้ลูก ให้ลูกรู้ว่าเออถ้าเธอเป็นถ้าเธออยากคุยด้วยจริงเธอต้องแสดงความเป็นพ่อของเธอออกมา ตราบใดที่เธอไม่แสดงเธอก็ไม่ต้องติดต่อมาแล้วก็ไม่ต้องมาเจอไม่ต้องมาเจอลูกเพราะว่ามันเป็นแค่ลมปากอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนเดิมแค่ต้องการอยากจะเจอแค่อยากเห็นว่าชีวิตการเป็นอยู่มันอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ทุกคน ปุ๊กก็เลยมาอธิบายให้ลูกฟังว่าโอเคก็ อย่างนี้เขาตอนนี้ เขาเป็นโรคนะอะไรเงี้ยเขาต้องการอยากเจอหนูเอ้ยอยากเห็นหน้าหนูบ้างลูก ก็ เขาแก่แล้วเนาะเขาแก่แล้วเขาอายุมากแล้วก็อย่าไปอาฆาตแค้นอย่าไปคิดอะไรมากถือซะว่าเขาทำให้เราเกิดมาเราได้เกิดมาเราได้เป็นคนอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกลูกไปเขาก็เศร้า เขาก็รู้สึกสงสารนะเขาเห็นหน้าพ่อแต่แพทริกเขารู้เรื่องแต่ดารอนนี่ไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรแพทริกเขารู้เรื่องเขาก็จะแบบว่าเออ เขาก็แก่มากเนาะแม่เนาะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบ เขาก็ยังคิดถึงเราอยู่นะเห็นว่าเขาไม่เคยเลี้ยงดูเขาไม่เคยส่งเสียแต่เขายังนึกถึงเราอยู่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ยังมีอะไรให้เรา เขาเป็นอะไรขึ้นถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นกับเขาเราก็มีสิทธิ์ลูกก็มีสิทธิ์ เพราะว่า มีแค่แพทริกกับดารอนที่ยังไม่ได้อะไรจาก จากพ่อของเขาแล้วพ่อของเขาก็ไม่มีใครแล้วตอนนี้เขาอยู่คนเดียวแล้วเขาก็แบบ ลูกทุกคนเขาแบ่งให้หมดแล้วค่ะทุกคนเหลือแพทริกกับดารอนนี่แหละ แล้วเขาก็รู้สึกผิดจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็โทรมาขอโทษแล้วก็ขอให้คุยกันแบบดีๆเหมือนเดิม สำหรับปุ๊กปุ๊กก็ไม่เคยโทรหาเขาเลยนอกจากว่าเขาเนี่ยคิดได้อย่างเงี้ยเขาก็จะโทรมาแต่ถ้าโทรมาปุ๊บถ้าขึ้น ขึ้นต้นเรื่องเริ่มเถียงกันแล้วปุ๊กก็จะปิดหนีเลยบล็อกหนี หนีไปผ่านไปปีนึงแล้วก็ค่อยมาใหม่ <laughs> เป็นอย่างนี้มาแปดปีแล้วค่ะทุกคน เนี่ยค่ะปุ๊กก็เลยมาเล่าให้พี่ๆ เอฟ ซี ฟังเนาะ ปุ๊กก็เลยคิดว่า ปุ๊กเข้าใจนะว่า เอฟ ซี บางคนอาจจะแค้นนะถ้าถ้าฟังเรื่องราวของปุ๊กที่ผ่านมาว่าสิ่งที่ปุ๊กโดนกระทำหรือสิ่งที่แบบ ผ่านมาแล้วว่ามันแบบมันเจ็บแค่ไหนมันอะไรอย่างเงี้ย แต่ ไม่ว่าแต่ปุ๊กครอบครัวปุ๊กก็เป็นก็เหมือนกันค่ะทุกคนรู้ว่าเขาก็มีข้อดีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งมันอาจจะทำให้เราน่าเบื่อน่ารำคาญฟังแต่สิ่งที่เดิมๆแล้ว ให้อภัยแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเราเขาแค่พูดแล้วก็แค่ขู่อะไรเงี้ย เราคิดว่าปล่อยเขาไปเถอะเขาอาจจะ ไม่ปกติอะไรเงี้ย ก็ถือซะว่ามนุษย์คนหนึ่งให้อภัย พ่อกับแม่ก็ไม่เคยโกรธเขาเลยส่งรูปหลานให้เขาดูประจำเขาโทรมาก็เขียนทับแม่สบายดีไหมพ่อสบายดีไหม โอ้ก็ยังตอบเขาไปเหมือนเดิมค่ะพ่อกับแม่ปุ๊กก็โกรธคนไม่เป็นค่ะทุกคนโกรธได้นิดๆหน่อยๆแต่ก็คือไม่โกรธจริงจังไม่รู้ให้อภัยคนตลอด สายบุญ โอเคนะคะทุกคนก็มาเล่าให้ฟังเนาะ ตอนนี้ดารอนกำลังยุ่งกับการทำงานกับพ่ออยากเป็นนักไอทีแล้วค่ะตอนนี้นักฟุตบอลอนาคตเริ่ม มองไม่เห็นริบหรี่ริบหรี่แล้วค่ะทุกคนเริ่มจะมีความแบบอืมไม่อยากไปซ้อมอืม เป็นไอทีดีกว่าให้ป๊าป๊าพ่อเขาซื้อพ่อก็เอาคอมพิวเตอร์มาให้อันหนึ่งแล้วเขาก็ฝึกฝึกนิ้วฝึกพิมพ์โอ้เข้าทางพ่อเลยอยู่ด้วยกันทั้งวันค่ะอยู่กับคอมพิวเตอร์คนละเครื่องของพ่อจอใหญ่ของลูกจอเล็ก นั่งจิ้ม <laughs> นั่งสะกดนั่งจิ้มนั่งจิ้ม แพทริกอยู่ข้างบนบ้าน แพทริกอยู่ข้างบนบ้าน เริ่มมีความ มีแนวโน้มที่จะ มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยน ฟุตบอลเนี่ยเริ่มลดลงแล้วนิดนึง เริ่มลดลงนิดนึง เริ่มมีแนวโน้มไปทำร็อกแล้วค่ะทุกคนจะไปทางสายพ่อแล้ว ไม่รู้ว่าพ่อไปสะกิดตุ่มอะไรทำไมถึงทุกคนแต่ละคนต้องแบบมีความเปลี่ยนแปลง จากที่สิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองชอบมากที่สุดมาก่อนหน้านั้นเริ่มเขวไปทางพ่อแล้ว เริ่มแบบพ่อก็เป็นชาวร็อกคุณปู่แล้วตระกูลนี้นะคะตระกูลของพี่อู๊ดเนี่ยเป็นนักดนตรีเป็นครูดนตรีเป็นครูสอนดนตรีทุกทุกคนเลยในครอบครัว แม่เนี่ยเป็นนักเต้นแต่ปู่ปู่เนี่ยเป็นชาวล็อก <laughs> แต่ทำงานธนาคารนะแม่เป็นครู แต่ว่าปู่ทวดตระกูลนั้นเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเขาสอนดนตรีกันเขาสอนแบบพวกเล่นเปียโนเล่นอะไรไวโอลินอะไรพวกเนี้ยแต่แพทริกเนี่ยจะมาแนวแนวพี่อูนนะคะจะเป็นร็อกจะเป็นชาวร็อก <laughs> ส่วนส่วนไอตัวเล็กดารอนจะเป็นนักไอทีค่ะ จะเป็นโรเบิร์ตเล็กจะเป็นโรเบิร์ตที่คอยช่วยเหลือพ่อทำงานมีการสอนงานกันมีการรู้จักเออให้พิมพ์อันนั้นอันนี้ แต่เขาเรียนเร็วนะเขาชอบเขาชอบเขาจะนั่งอยู่มีเมาส์เป็นของเขามีชอบ คือมากเลยค่ะเพื่อนๆคือคือนั่งสองคนพ่อลูกไปทำงานด้วยกันก็เอาไปด้วย เอาไปที่บริษัทด้วยแล้วก็กลับมาบ้าน คุณแม่สบายมากเลยค่ะทำงานไม่ต้องกังวล คุณพ่อไปกับดารอนส่วนแพทริกเขาก็เลิกเรียนมาเขาก็ไปหาปุกที่ร้านนะคะก็รอกลับบ้านกับแม่ทีเดียวเลย ก็คือแยกกันค่ะ แพทริกอยู่กับแม่ดารอนอยู่กับพ่อดารอนติดพ่อมาก ขนาดไปอยู่รอแม่นะแป๊บเดียวเองนะบ่นคิดถึงพ่ออยากกลับบ้าน อยากกลับมาหาป๊าป๊าแล้วคิดถึงป๊าป๊าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วคือห่างกันนิดเดียวนะ ไม่เอาไม่รอจะกลับบ้าน <laughs> โอเคค่ะทุกคน ปูก็มาเมาส์มอยให้ฟังแค่นี้นะคะเดี๋ยววันหลังค่อยมาโม้กันใหม่เนาะแล้วมีเรื่องราวอะไรปูก็จะมาอัปเดตให้พี่ๆ เอฟ ซี ฟัง ก็อย่าลืม อย่าอย่าเพิ่งหายอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ได้โปรดคิดถึงกันนะคะทุกคน ปุ๊กก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกคน ปุ๊กอยากทำคลิป แบบ มาให้พี่ๆ มาทักทายพี่ๆ บ่อยๆ แต่ว่าช่วงนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ มันเป็นช่วงที่แบบว่ากำลัง วุ่นกำลังยุ่งกับการทำงานอยู่ทุกอย่าง แล้วก็เหนื่อยการเลี้ยงลูกด้วย ปุ๊กก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาทำ อะไรให้เพื่อนๆดูเท่าไหร่เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ปุ๊กก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ให้ปุ๊กจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็สนุกกับทุกๆวัน มีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย